สวัสดีครับนี่ครับอยู่กับน้องๆเหมือนเดิมครับวันนี้เรา
ครับ
ครั้งที่สอง อะไรนะ
อยู่
ย้อย
หยวน
โหย่ยหมูโหย่ยหมูดีจุมพลไปไหนวะดีจุมพลน่ะ
ไปทาสีครับ
ฮะอ๋อทาสีอยู่
หลังจากที่ซึมมานาน
นี่ครับดิ โหย่ยหมูนี่ครับวันนี้ใส่ยังก็ยักยกโชว์ดิ วันนี้เราใช้เป็น ขาหมูครับครั้งที่แล้วใช้เป็นหน้ากากหมู แล้วก็ครั้งนี้ ครั้งที่แล้วเราทำใส่อะไรนะ
ผงพะโล้
ผงพะโล้อันนี้จะใส่ผ
กะหรี่
กะหรี่
งกาหลีครับนี่ครับนี่ใส่ผงกาหลีครับใช่ไหมภาษา
กาหลี
ครับ
นี่ครับอ่ะใส่นี่ก่อนอันดับแรก ตัวนี้ยังนี่ ตัวนี้เครื่องพะโล้ป่ะ อยากเดี๋ยว นี่ครับขั่วก่อนครับขั่วหอมๆก่อนครับ วันนี้ครั้งที่แล้วผมใส่เป็นหมอหนึ่งเขาด้วยครับตอนนี้ใส่หมอไงสิครับสูงแบบนี้เลย เปลี่ยนวิธีการทำครับ แต่รสชาติก็ รอดูครับ ผมกับครั้งที่แล้วทำใส่
เครื่องเปิดได้
ผงพะโล้รอบนี้ใส่ผงกะหรี่ครับ เอาเครื่องลง ผัดนี่ครับตำเครื่องคือยังไก่ใต้น้ำคือยังหมูใต้น้ำนี่แหละครับตำ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด พริก กระเทียม ใส่ บิวยกน้ำมาใส่สักหน่อย
เดี๋ยววันนี้พี่เอาแป้ง
อันนี้ใส่นี่น้ำล้างครก นี่ครับขวดหอมมาด้วยครับ ปากษาหมูมาปากษา หมู เอานี่ครับขวดหอมด้วยกันนะครับ ผมก็เห็ดครั้งที่สองนะครับเมนูนี่แต่ว่าใส่ เทเลย เทลงไป หมดหมด เห็นไหม ไม่หมด ยักษ์คน นี่ครับใส่ซอยกันครับ ผลยักษ์ครับผลยักษ์ไม่กินหมูครับเกาขึ้น <laughs> เกี่ยวกันไหมนะ
ไม่เกี่ยวครับ
ฮะ ใครเคยกินบ้างแล้วเมนูนี้
ครับ
ครับ
เอารอบนี้ไม่กินแล้วดิ
กินครับ
ฮะ
รอบที่แล้วกินไม่แซ่บครับปากแตก
กินแล้ว
บากเด็กรอบนี้ล่ะ เอาน้ำเทใส่
อร่อยแน่นอน
ต้องลองกัน
นี่เขาใส่เป็นเตาถ่านนะครับมันนี่ เทลงเลยเทมาเลย นี่ครับ เอาผงมา
ปรุงเลยครับ
อีกผงกะหรี่
น้ำกะหรี่
ผงกะหรี่มา ใส่ครับนี่ครับ
ยื่นไป
ฉีกลองถุงเดียวก่อนนี่ ถุงไหน ตัด แกะ
ไอ้คนข้างบ้าน เมื่อวาน
ฉีกได้ไหม
ปีใหม่แต่ว่า
ได้ครับ
ใส่ถุงเดียวกันหนึ่ง เมนูนี่บางคนถามว่ามันอยู่แถวใดผมเคยเห็นแถว บ้านผืออุดรหนองคายผมได้เพิ่นเฮ็ดกินครับ
มันไม่น่า
พอไหมถุงเดียวเนี่ย
ไม่พอ
เอาสอง ยักษ์ นี่ครับ ใส่ปึ๊บ นี่ครับใส่ผงกะหรี่ครับ เอาภาษาคน นี่ครับนี่ครับ เอา เติมเกลือจังหน่อย เอาซอสหอยมาครับ ผงชูรสครับ 2 3ไปซอสหอย อีก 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 พอ พอก่อน เดี๋ยวเขาจะปรุง นี่ครับ รสดีครับ รสดีสอง อะไรอีก อันนี้อะไรนี่ โอ้ ขวดซิงค์เลยนี่ ซีอิ๊วขาวครับ มันสิเฮ็ดคือจั่งไก่ใต้น้ำคือจั่งนี่แหละครับ แต่ว่าแตกต่างที่ผงเหลือง ใช่ไหมภาษา
ครับ
ผงเหลืองกับอะไรนะ น้ำกระเทียมดอง คนยักษ์มุงเนี่ยเขากินอะไรวะ เจาะนี่ลงนี่ครับ ใส่น้ำกระเทียมดองพร้อมครับ เจาะลงนี่
นี่
ได้บ่ เออ
ได้
<laughs> อันนี้ยังไง เอ้า เออ นี่ครับ มันสิหอมน้ำกระเทียมดองเลย
ใส่ตอนน้ำ
ตอนใส่น้ำ ไหนมา นี่ครับ นี่ครับ มันสิเป็นลักษณะนี้แหละครับ วันนี้สิตุ๋นไว้จังซี่แหละครับ ครั้งที่แล้วผมตุ๋นใส่เฮ็ดแบบไก่ใต้น้ำ แบบนี้เมนูนี่ ครั้งนี้ผมสิเฮ็ดแบบนี้เลย เอาไว้จังซี่ แล้วตุ๋นเตาไฟประมาณ โอ้ เป็นชั่วโมงแล้วครับนี่ เอาฝาหม้อมา นี่ครับ เป็นชั่วโมง ประมาณผมกะไว้ประมาณชั่วโมงครึ่งครับ ได้กินครับนี่ ซูมมาเบิ่งเนี่ย นี่ครับ แบบนี้นะครับ เพิ่นเอิ้นโหย่ยหมูครับ มื้อนี้ผมใส่ขาหมู นี่ครับ ไปปิดไว้ โอเคครับ เดี๋ยวผ่านไปอีกชั่วโมงหนึ่ง เดี๋ยวผมมาให้เบิ่งครับ โอเคครับ